เครื่องนี้ผมก็แจกไม่เห็น
จักแล้วสวัสดีครับมื้อนี้สิพากันมาเอา อาหารแนวกินครับอยู่ทุ่งนา มายามตรงครับ กับพรานหอยครับขี่มอไซค์ ลงไป โอ้เบิ่งบรรยากาศเขาครับ งามๆครับ เยี่ยม ไปเลยครับไปแล้ว เอาเดี๋ยวๆไปเกี่ยวเขาครับทีมงานที่ต้นยางเขาช่วงนี้รอ เขาจะเหลืองครับสักหน่อย นี่ครับนี่หน้าไปเลย เฮ็ดเองเด้ โอเค ลงบ่ละปากเลยนี่แหละลงมาเบิ่งอยู่ครับ สิบ่พอมีเด็ก ตำเด็กก้อยอยู่บ่อู้
มันบ่ลงว่ะ
คือบ่ลงวะ ย่างหลายเลยครับ ว่ามันโคกสาบมันอยู่นี่เพิ่นบ่หอย
เดี๋ยว
นี่ครับมาเบิ่ง
ก็ยังขึ้นไปดอก
แล่นขึ้นเบิดไหมครับบ่ลงมา พุ่นน่ะ
ยังสิดี
ป๊าด หลายเกินเห็นบ่ครับนี่แต่ป่า
ดูแจกให้กล่อง
เห็นอยู่
วิ่งไปไกลกัน ฟังไปไกล
เห็นบ่ครับเด้ มันคือบ่ลงเกียงวะ ปลาซิวเด้ครับก้อยตำก้อยเด้ เอาเด้ ขังไว้อยู่
ลง ขังไว้เด่นถือตรงไง นี่ตรงนี่นี่
เอาใส่มันทางเขาเอาบ่
มันคอเด้ปากคอเลย
โอ้บักหลายเลยครับเอา
ไล่ลงแต่ไล่ลงไปไม่ทอนไล่ไล่ไล่ลงไปมันเขาได้เงี้ย
เฮ็ดจังได๋ล่ะไหล ชิวๆ <laughs> เล่นจักหน่อยได้เด้อครับ
ลงไล่กันน่ะ
ชิวๆ
ไล่ไล่ไล่ตีตีตีทอนแล่นลงไปในคืน
นั่นโอ้
แล่นขึ้น
แล่นขึ้นกับนี่
บอลแล่นขึ้นเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไล่กันครับ เนี่ยครับบักหลายหนึ่ง โอ้ซ้ำมันก็โอเคละ ปลาไม่ขึ้นหลายเลยครับ ซิวปลาคอหน่อย เห็นบ่ครับ หน้าเบาไปเลยครับ เนี่ยเขาเพิ่น บรรยากาศ กินข้าวเที่ยงครับ มันบ่ค่อยลงปานใด น้ำมันจากอยู่แหละครับมันบ่ไหลเห็นไหม
อ๋อ
เดี๋ยวแม่นถือกี่เบิ่งพี่เด้โอ้ถืออยู่ครับ
อันนี้ก็ถูกเลย
บืน ปลาบืนเขาหู้
ขับพื้นตรงเลย
จ้า พานหอยว่าปลาบืนเป็นโตงใดครับ ผมก็บ่รู้คือกันปลาบืนเป็นโตจั่งใดครับ
มันเป็นนิ่นนะ
เอาปลานิลก็มีครับ โอ้ยเอาปลานิลออก <laughs> เอาปล่อยเลยครับปลานิล ไว้แต่ตึกแหยามแล้งครับ เห็นบ่ โดดยาวๆอยู่เฮ็ดจั่งใดกินแล้วเฮาหมกบ่ฮะ โอ้ยปูตายแล้วเอาปลานิลมาใส่วะ
ป่าที่หลายที่บนลงกัน
ปลานิลปล่อยครับ
นี่ตรงกันเดียวนี่บ่ฮะมันบกแล้วเนาะ อันนี้เครื่องบกแล้วเครื่องบก
มีทุกปลาปลาขี้เดือดปลาเข็งปลาคอน้อย ปูมีปลาขาว ยังได้กินล่ะครับปลาเทน ใส่หม้อแล้วเนาะ หม้อส่ำนี้โอเคแล้ว
ได้ไปแดกแจกถุงแล้ว
แบบเป็น10แล้ว เฮ็ดได้ปลาแดกหลายไหเด้ครับนี่ แต่ช่วงเพิ่นเปล่งน้ำออกทีแรกๆหลายกว่านี้ครับเทื่อละเครื่องคุพู้นเครื่องถังพู้นครับ ถือคัก
โอ้หลายวันมาลง ก็ลงเรื่อยๆตัว ไม่อยากคนเลยวะ
เห็นอยู่บ่ครับปลาบืนมันเป็นตัวจั่งใดครับ <laughs>
ตาบืนต้องมีขาอ่อน
บ่มันต้องมีขาบ่ครับใส่กันนะเบิ่งปลา อันนี้ก่อน
นี่ปะ
มีอยู่แต่มันตายแล้ว โอ้เขียนลาย ครับจักหน่อยก็เหลืองแล้วครับ จะล่มจะเกี่ยวยากแหน่จักหน่อยมันค่อยลงเรื่อยๆอยู่ครับ
แรงลงมาอีก
เดี๋ยวแลงลงมาอีกก็ได้ครับเพิ่นจะใครอยากกิน ปลาซิวสดๆก้อยปลาซิวคักเด้อครับเด้อใส่บักกอก มีบ่อนเดียวเนาะ เขาคือรีบหลายแท้วะ เจ้าก็ผ่านอยู่ยังไปเบิ่งเขาอยู่นาเจ้าของอยู่ ก็เป็นแมวเหลือครับ ครับยามแลง ตึกแหอยู่นี่เด้ หน่อยครับเดี๋ยวยามแลงพากันตึกแหปลาหลายอยู่เด้ครับ
อะไรตรงนี้
จักคันหอยว่าปลาหลายเป็นตัวใดอีกแล้วครับ ไปครับขึ้นเนี่ย เดี๋ยว
ไม่ว่าเลย
ปิดครับ นี่ครับผม จะเฮ็ด หมกหม้อกินครับอาทิตย์นี้ เรียกเรียบร้อยแล้วครับเรียกขี้เกียจออกเรียบร้อยแล้ว ผมจะโชว์ฝีมือเองครับ วัตถุดิบ นี่ตะไคร้ แต่สูตรผมสิใส่ ซีหอมครับ เฮ็ดสูตรของผมเองสูตรคิดเอาเองเมื่อกี้นี้ครับ กับใบ อิหยังก็น้อนี่เนาะ เดี๋ยวถามพันหอยกันครับ ครับผม ครับเบิ่งผลงานกันครับ โอ้ นี่การละเตือนนี่ครับ อีกสักครู่ เดี๋ยวอีกสักครู่ครับกระสุกแล้ว เปิดไฟเบาๆมีเสียงเลยครับนี่ครับอีปูก็สุกแล้ว
ก็อีปูก็อันนี้ครับมันเป็นปูชาวนาชาวไร่ครับ ที่เขาพากินกันนะครับ
โอ้ยเว้าลาวก็ได้ดอก
คันแม่นอันอีปูน้ำชาวนานี่มันดีอันมีเนาไทยอยู่ครับ
ครับปูหน้าเฮา
เป็น
รายการมัน
ปูนาครับ
เอาบริหารครับผม
จัดเต็มที่ครับ
ครับมีสวกหมูผมครับ
ไหนเอามาลุยไป
พานหอยไปสวกแตงโมครับ
พริกทุกวันนี้ก็ช่างเหมือนกันนะครับ
ทีมงานบ่อยู่ครับไปเกี่ยวเขาเบิดแล้วเดี๋ยวจะ ผมพานหอย
ต้องถ้า
กับน้องเบ น้องชายผมครับ สวกแตงโมรายการครับ สุกแล้วครับ
อันนี้ครับ
บ่เห็น
เว้นไปแต่
หน้าตาบ่ค่อยเห็น นะครับ
ว่ามันแสบไปเลยครับสมัยนี้ พาดไปเอาใส่แกงในนะครับ
รายการอยู่ครับ เอาแม่กินแม่ปูน กินเลยกินเลย เอาซิมจาก
ฝีมือไผนี่
นี่ฝีมือผมเองครับสูตรผมเอง รสจัดจ้านเลยครับ
ปูชาวนาเนี่ยขันเขาเอาไปป่นกันเลยครับกินก็เป็น ปลาย่างนะครับ ประกาศ
คือเฮ็ดเป็นมาเจ้าของมาจิ
ผักบุ้ง
แซ่บแซ่บ มีเสียงดนตรี พินจักหน่อยนะครับเด้อ มันม่วนครับกินข้าวก็มีเสียงดนตรีครับเด้อ <laughs> นะครับ แซ่บมาก
อ่า น่าไปมาเขาไปวะ
ข้าวเบิดบ่
เขาไปได้เขาไปได้
เนี่ย มันหันมาหากูอีกแล้ว
อ๋อ สุดยอดเลยครับ
หันมาหาน้องไงนี่
สุดยอดมากเลย
หันมาหาน้องนะมา
แจ่วกับแซ่บเอาซิม
แก้วกับแซ่บครับ
เดี๋ยวแซ่บบ่
อาหารกับแซ่บครับ ทั่วหมักแตงโมกับแซ่บครับจะแซ่บทุกอย่างครับ อารมณ์
การดีครับ ปากเลย
ตัวเลย
หมกหม้อ พวกหมูพันหอยฝีมือพันหอยครับเนี่ยครับ โอเคครับผมทีมงานบ่ครบครับมื้อ เฮ็ดกินข้าวเที่ยงครับมื้อ บาทพันหอย โอเคแล้วครับ
ในการนี่เนาะ
รายการนี้เลย
เพราะว่ามีคนเยอะครับมื้อนี้ครับ
บ่ต้องเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังเลยครับเฮ็ดสูตรแบบ เผ็ดพริกเผ็ดๆหน่อยครับ
นี่ครับแบบนี้ครับกินข้าวปลานี่ครับ
รสจัด นั่นละคุยอย่างนั้นละ
นี่ครับ ปลาว่างอะไรจังซี่นะครับ
ยามไปเลี้ยงหมูเลี้ยงควายเฮ็ดหมกหมอกหมกปลาซิวหมกนี่ไปน้ำพร้อมครับได้การกิน
อ้าว
ใบเขาดิ
อยู่เข้าป่า บายเข้า แล้วก็เอิ้นพระอีหยังได้หอมดีเลย ลืมแล้วครับเมื่อคืน
หอมปีน่ะแล้วดอกมันแห้งมากลางเนาะ
เห็นบ่ มีหนามพร้อม โอเคมากครับผม แซ่บๆคืออย่างเดียวครับใส่ข้าว
เขายังหลายอยู่
เข้าหมดแล้ว
ยังหลายอยู่
โอ้ยเข่าเบิดครับเดี๋ยวไปหาเข่าก่อนครับ <laughs> สิเอาอีหลีเข่าเบิดครับเดี๋ยวมีเอาอีเฮียนกันเลยครับแป๊บนึง โอเคครับผมคนอีสานมาเพื่อนเมืองและทีมงานครับบ่าวไทยบ้าน
เขากำลังเกี่ยวอยู่
เขากำลังสิไปเกี่ยวเอา <laughs> โอเคมากๆครับ ขอบคุณหลายครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อสวัสดีครับผม โอ้มาเด้อครับลืมเอิ้นกินข้าวครับผม มาครับ สุดยอด อยู่ดีมีแฮงสวัสดีครับ